ไว้ให้เขาเจ้าเขาคั่วไปจังหันมื้ออื่นโลดเออ
อ๋อ
เออเอาแต่น้ำนั่นแหละ ตรงนั้นก็เอาไปโลด
จ้ะ
ตั้ง มา ตัวนี้
ปีปีนี้จัดแล้วบ่คะพระอาจารย์
อันหยัง
จัดอัน ปริวาสแล้วบ่คะ
บ่ปริวาสบ่เคยมีจักเทื่อดอก
เอาตอนนั้นหนูมาหยังก็คือสิสวดมนต์นะคะ
สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดตัวนั้นน่ะ
อ๋อค่ะ
สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดเป็นวันจุติจิตของพระพุทธเจ้าเฮา
อ๋อค่ะค่ะ
ที่เฮาทำบุญหาแม่นั่นน่ะ
อ๋อค่ะค่ะมาอยู่เที่ยว
ชื่อได้บอกอัน
ค่ะ
<laughs> ที่เฮาทำบุญเป็นถือว่าเป็นวันแม่ที่สูงสุดใหญ่สุดแล้วนะ
อ๋อ
มันมันมันถือว่าเป็นพิการ
นะ มันเป็นหยัง
มันหัก
มันหาก็บ่ได้ขาด <laughs>
มัน
มันบ่ได้พิการจังซี่แต่มันต้องขาดออกจากตัว เริ่มจากข้อมือหนึ่ง
มันมีมีโอกาสบวชได้
มี
บ่
นอกจากขาด
อ๋อ
ถ้าเป็นมือนี่หนึ่งข้อมือ
อ๋อครับ
หนึ่งข้อมือถ้าเป็นมือ
เพราะตัวนี้มันสุกหักแต่เนาะ
เออมันบ่ได้พิการดอกจังซี่
บาดนี้ก็อีกแนวหนึ่ง ผมเอาแม่อยู่ผมเอาแม่กับเอามาอยู่กับแฟน ผมว่าสิมาบวชนี่บาดนี้ เขาเจ้าสิกำหนดให้คันบ่ซั้นเขาก็สิบ่ให้แม่อยู่เรือน
<laughs> กำหนดแบบแบบใดแบบ
จั่งว่าผมก็ว่าคันแม่นอั่นบวชผมก็ว่าสิบวชไปเรื่อยเรื่อยสะล้อสะล้อไปเรื่อยเรื่อยบางเทื่อเขาเจ้าอ่อนใจจั่งใดมันสิได้อยู่บ่
แบบ เออเออเพื่อว่าเขาจะว่าเออให้สามเดือนเด้อเดือนหนึ่งเด้อว่าจั่งซี้บ่
ครับ
บัดนี้เราบวชแล้วเราเจ้าใจอ่อนเนาะ
ผมก็ว่าแนวนั้นครับ
<laughs> ก็ไปเลยก็ได้ตัวถ้ามันใจอ่อนเนาะ
มันติดแต่ว่าแม่อยู่นำเขานี่ล่ะอยู่ในเรือนเขามันบ่มีไผเบิ่ง
แม่อายุหลายปานใดแล้ว
แปดสิบสามแปดสิบสี่
อืม ช่วยเหลือตัวเองบ่ทันได้ดอกเนาะปานนั้นดอกเนาะ
นี่ครับมีแต่นั่งกับนอนนี่ครับ
เออ
ครับเรียกว่าเป็นว่าแนวนี้
มีผู้ใดมาดูแลนำบ่ล่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามาอยู่วัดนี่
เขาอยู่เรือนเมียมีแต่เมียนะเบิ่ง
<laughs> โอ้ยเมียก็บ่แม่นแม่เนาะ <laughs> ก็
<laughs> มันก็บ่แม่นของเขาโดยตรงเนาะก็มีแต่แต่ว่าแต่ว่าพวกน้องพวกอ้ายเขาก็ส่งเสียอยู่ดอกครับแต่ว่าเขาหั้นบ่มีหม้องอยู่เขาเฮ็ดงานไปเรื่อยเรื่อยนะครับ
เออมันก็ อืม แล้วมันลำบากใจ เอาไว้กับผู้อื่นเขาบ่ไว้ใจเนาะ <laughs> ผู้อื่นเด้เมียนั่น เนาะ
เออ ติดอยู่หม้องนี้ล่ะบาดนี้ จั่งว่าแต่ว่าเขาให้อยู่แต่ว่าเขาหั้นกำหนดไว้
อืม
ผมก็เลยว่าคันแม่นอันนี้ผมก็สิว่าเอาไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยเรื่อย
มันก็สิมีแนวบีบล่ะเดี๋ยวก็ว่าแม่เจ้าบ่สบายแม่เจ้าบ่นั่นแม่เจ้าบ่นี่มันก็บ่เป็นเอาอันภาวนาแหละ แม่นบ่ล่ะ มันก็เป็นกังวลพู้นกังวลพี้เด้ แต่ว่า ถ้าเอาแม่มาอยู่นำก็มีผู้มาอยู่ดูแลนำก็ไคอยู่เดะเนาะ
แม่นอยู่ครับ เพราะว่าคันแม่น คันว่าเว้าบาปเนาะ คันแม่นหมดบุญจั่งซี้จั่งสิมา คือผมสิหมดบุญก่อนบ่จักแหล้ว <laughs> คันสิว่าไปว่าจั่งสิมา
<laughs> จบ
ผมก็เลยว่าคันเขาให้ซั้นผมเอาไปเลยบ่ผมว่า
จะว่า เอาคือว่า รอถ้าแม่ไปก่อนจั่งมาก็ได้ มันกังวล คือว่าเฮาเฮามาจั่งซี้ล่ะเขาก็กำหนด แม่นบ่กำหนดแม่นบ่มีหยังเขาก็ ว่าอั่นแม่เป็นนั่นแม่เป็นนี่ทางนี้ก็บ่เป็นอันอยู่คือกัน เลยบ่เป็นอันบวชคือกันนั่นแหละ <laughs> แทนที่สิสงบกลับกังวล นอกจากว่าเอามาอยู่นำแต่ว่ามีผู้มาเบิ่งนำแหน่เพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว หายากคือว่าเนาะ
<laughs>
<laughs> ผู้ผู้มาดูแลนำแหม ก็ซั้นก็อยู่ดูแลเอาแม่ซะก่อน
อืมครับ
มันจั่งบ่มีกังวล
อืม ครับผม
เออแม่เราก็พระอรหันต์ผู้หนึ่งของเราคือกันนั่นแหละ
ครับ
ครับ
ปฏิบัติอยู่พอปานนั้นล่ะ แต่ว่า
เราก็เราก็เฮ็ดเฮ็ดเอาอยู่เรือนนั่นแหละเฮ็ดตามฟังหลวงพ่อไปเรื่อยเฮ็ดไปตามเรื่อยนั่นแหละ
ครับ ครับ
เออ บ่ต้องเร่งรัดในการบวชหรอกบวชแล้วมันร้อนถ้าถ้ามันมีห่วง ห่วงบ่แม่นห่วงธรรมดามันเป็นแม่เด้
แม่นครับ มันติดตัวเดียวนี่ล่ะติดไว้อยู่นำเขา
เออเป็นแม่เด้ถ้าเมียบ่ได้สะออนเด้เนาะ น้องเบิดแล้วตัวพวกนี้ <laughs> ครับว่าซั่นนั่นบ่ ครับส่ำใดเด้อันนั้นก็เลย
บาดนี้กับ กับ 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 กับตัว
<laughs>
กับตัวเราเลี้ยง เราเลี้ยงสัตว์ เราขาย เราบ่ได้ฆ่านี่ มันเป็นกรรมร่วมบ่ครับ
ขายออกให้เบิดซะมันเป็นกรรมร่วมคือเก่าน่ะเพราะว่าเรา
ไม่ครึ่งเลย
เลี้ยงเขาน่ะเพราะว่าหวังเอาประโยชน์จากเขา
ครับ
เลี้ยงไว้ก็เพื่อประโยชน์ได้ว่ามันเลี้ยงเอาบุญ
ครับ เพราะว่าผมสิตัดตัวนี้ออกหมดมันก็แล้วไปดอก
เออเออตัดออกซะ
แต่ว่าบาดมาคาแต่ตัวเดียวนี่ล่ะบาด
ก็ให้เหลือไว้แต่แม่นั่นแหละ ตัวนี้มันจังเป็นบุญตัวนี้แล้วก็สิเป็นบุญแล้วก็เกิดเป็นกุศลที่คอยหนุนนำเฮา อยู่นำเพิ่นจนซ้ำเพิ่นตายซะก่อนจังว่ากัน ถ้าว่ามาอยู่นี่ความคิดความห่วงเฮาก็ออกไปข้างนอก ออกไปหาแม่คือเก่านั่นแหละ เนาะ
แม่นครับ เพราะว่ามันก็คือว่ามันบ่แม่น บ่แม่นแม่เขาเจ้าเนาะ
มันบ่แม่นแม่เขาเจ้าเด้ แม่เฮาเอง
แต่ว่าตัวนี้บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
บ่เป็นหยังถ้าเขาเจ้าว่า ถ้าเขาเจ้าถ้าหลวงผู้ใดตำหนิอย่างอื่นหลวงพ่อบวชให้ได้อันนี้บ่เป็นหยัง มันบ่แม่นขาด มันจังซื่อดอกมันบ่แม่นขาด
เพราะรถสูงมันหนีบแต่น้อย
เออ
อ๋อแต่ผมผมบ่มีหยังแล้วสิ
มันบ่แม่นขาด เออนั่นแหละไปดูแลเอาแม่ซะก่อนจังมาก็ได้จังบ่ได้ห่วงตามนี้เด้อ
ครับ
แม่ก็พระอรหันต์เจ้าของเจ้าของคักๆนั่นแหละโตสิเป็นกุศลส่งเฮาเองไป เอาว่าพวกพวกใดสิถามก่อน สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดอันพวก
ค่ะ
มันก็โดนแล้วเนาะ
โดนแล้วค่ะมา
พูนถือว่าฮอดมีนาบ่แม่นเว้ยมิถุนาพุ่นจัง
ค่ะ มิถุนากันหน่อยค่ะ
เออ เดือนนี้อีกมิถุนาพุ่นเว้ย
ค่ะเต็มอยู่โรงครัวนี่แหละค่ะ
เออ
อันคิดฮอดพระอาจารย์เลยชวนอันทางทีมงานมากราบ
เออ เออ
ขอบารมีพระอาจารย์ให้สำเร็จให้มีสติปัญญา ให้หมดหนี้หมดสินให้ร่ำให้รวย
<laughs> ขออีกแล้วเบิ่งเด้อ
ขึ้นกว่าเก่ากันหน่อย
พวกดึงพวกขอก็เลย
ค่ะ
<laughs> ก็ยังว่าให้เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาอยู่
ค่ะ
เนาะ <laughs>
กำหนดอยู่ค่ะกำหนดลมหายใจมันเข้าไปแล้วมัน
อืม
มันค่ะมัน
อย่าเอาความอยากไปตัดมัน อย่าเอาความอยากไปตัดมันแหม เวลาเฮาปฏิบัตินี่
เจ้าค่ะ
เฮาก็มีความข้องเกี่ยวในความอยากได้อยากรวยเป็นธรรมดาอยู่ดอก
เจ้าค่ะ
แต่ว่าให้ทุกคน เฮ็ดคือว่าอยากได้ โดยเอา ลมนี่กับอุณาโลมนี่มาเป็นตัวเครื่องอยู่ของเจ้าของ มันสิมาเอาเองดอกอันนี้จังซั่นแต่ส่วนมากเอาความอยากไปไปดึงมันมามันเลยมันเลยถูกตัดแทนที่สิได้เร็วๆแล้วเป็นบ่ได้ซ้ำ
ค่ะ
เฮ็ดคือว่าอยากได้นี่แหม
คือจังว่าอยากได้ค่ะ อ๋อ
เฮ็ดคือว่าอยากได้นี่ เฮาก็เลี้ยงชีวิตอาจอาจสิมีหนี้มีสิน มีอันใดหนึ่งที่ขัดข้องคาอยู่ดอก
เจ้าค่ะ
แต่ว่าบ่แม่นไปขอ
เจ้าค่ะ
ก็เทศอยู่ตลอดว่าทำบุญแลกของอย่าไปเฮ็ด เออมันบ่ได้หยังเออ อันนี้อันนี้ก็เป็นบุญภายในเป็นบุญใหญ่สุดเลยซ้ำไปที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่อยู่กับลมนี่อยู่กับอุณาโลมนี่จิตสงบ
เจ้าค่ะ
เป็นทั้งบุญทั้งกุศลอยู่ในนี่แล้วบ่จำเป็นต้องเอาเอาสิ่งเหล่านี้ไปแลกอันอื่นดอกมันสิมาเอาเอง เมื่อเฮาสงบแล้วคำว่าบุญคือความสงบเย็นในเจ้าของเอง ดับความอยากได้ในขณะนั้น บัดนี้สิ่งลึกลับอย่างเช่นเจ้ากรรมนายเวรอย่างเช่น เทวดาทั้งหลายเนี่ยที่เฮาเฮ็ดความสงบได้สถานที่นั้นเลยเป็นทิพย์ ทิพย์เพราะว่าหยังทิพย์เพราะว่าใจเฮาทิพย์ ตอนนั้นเฮาบ่มีความอยากได้หยัง เออเจ้ากรรมนายเวรมาปุ๊บแทนที่เขาสิมาจัดการเฮากลับได้บุญออกไปไปไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย จากร้อยหนึ่งมันก็เหลือหน่อยถอยลงบัดนี้ความสะดวก ในการทำมาค้าขายมันก็เป็นเองเพราะว่าบ่มีผู้ขวาง ขวางหน่อยลง แต่ว่าอันนี้เจ้าของเอาความอยากของเจ้าของขวางเจ้าของเองอีกมันเลยซอยเขาขวางจักบ่
อยากอยู่เด้เจ้าค่ะกันน้อยที่สิบแปดไร่คนเด็กขายอยู่เลยค่ะพระอาจารย์แต่ปีแล้ว
อยากอยู่ <laughs> วันน่ะเห็นได้ล่ะ
<laughs> อยากขายว่าได้ออกอยู่ค่ะอย่างนี้
<laughs> เฮ็ดคือจังบ่อยากได้เฮ็ดคือจังบ่
จะคือคือคือจักบ่อยากขายบ่คะขาน้อย
เออเฮ็ดไปธรรมดาเฮานี่แหมเฮ็ดซื่อๆอยู่โลด <laughs> เฮ็ดอันนี้แหละแต่เฮ็ดเป็นแล้วบ่แม่นบ่
ได้อยู่ค่ะขาน้อยบางเที่ยมันก็มัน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 หลุดแล้วมัน
แน่ มันก็นึบๆอยู่นี่แหละ
แม่นค่ะน้อย
เท่านั้นมื้อนึงเฮ็ดจัก สามสี่ เทื่อเทื่อละ สองวินาทีไป
เจ้าค่ะ
อันวืบขึ้นนี่พอ
เจ้าค่ะ
<laughs> คราวเดียวก็วืบขึ้นพอ
เจ้าค่ะ
บ่ได้เฮ็ดหลายปานนั้นดอกแต่ส่วนมากมันเฮ็ดเอาแลกนั่นแลกนี่นะ
มาคราวหนึ่งก็จะ จะจะไป
ก็ปล่อยเออก็ส่ำนั้นก็ได้บ่ต้องคุมมัน ส่วนมากมันสิคุมมันติเนาะ
คุ้มค่ะ
คุมมันขึ้นเกร็งอยู่หั่นความอยากขวางมัน
มันเป็นหยังคือบ่ได้ มันเป็นหยังคือบ่ได้จังซี้นะ
เออคิดนึกเอาอยู่หั่นแล้วมันบ่ได้แบบนั้น ตัวนี้ก็บ่ขึ้นจุดอุณาโลมก็บ่ขึ้น
บ่มาขึ้นช่วงหลังค่ะน้อย
เออ
ก็สิขึ้นดูอยู่ค่ะน้อย
ขึ้นดู <laughs> ตะกี้ขึ้นดูอยู่แล้วมันท่านได้คิดพ้ออยากได้พอตาอยากเฮ็ดนั่นอยากได้นี่อยากเป็นนั่นเป็นนี่แล้วมันเลยบ่ขึ้น มันเลยบ่สงบเป็นบ่
อืม
มันเลยบ่เกิดความสงบ
ตอนนั่งอยู่ศาลาค่ะน้อยตอนนั้นอยู่ดนอยู่ค่ะน้อยขึ้นอยู่ดนอยู่เจ้าค่ะ
อันนี้เฮาจะไปกำหนดว่าโดนหรือบ่โดนเฮ็ดเล่นๆก็ยังว่าเฮ็ดไปเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดเล่นๆจังซี่
เฮ็ดเล่นๆเจ้าค่ะ
สงบก็สร้างบ่สงบก็สร้างมันนี่แหม อันนี้ไปกุมเฮ็ดเป็นเวลาเด้อ เออบ่แม่นเฮ็ดเป็นเวลาเด้สมาธินี่ นึกยามใดก็เอาโลดยามนั้นโลดว่าเพิ่น ได้ส่ำนี้เอาส่ำนี้นึกพ้อยามใดก็ รู้ลมเข้าวาบ
เจ้าค่ะ
พอส่ำนี้นะ แล้วก็ทำบุญทำทานนี่ยังก็จะไปหาแต่แลกของหลายมันบ่เป็นบุญดอก มันเป็นอยากมันเป็นฮ้อนมันเป็นกังวลมันเป็นเร่าร้อนมันเป็นอยากได้ เอาไปเอามาก็เป็นจม เดี๋ยวหังไปนักก็เก่าอีก
เจ้าค่ะ
อย่าลืมด้วยว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือว่ากรรมทั้งหลายมันมาจากความคิดเฮาเฮาไปดึงมันเข้ามาเองเด้
เจ้าค่ะ
เวลาเฮาอยากได้นั่นอยากได้นี่เฮาไปเร่งมัน บ่ได้ก็สูญซ้ำ นั่นแหละเป็นแนวทางของมารทั้งหลาย คำว่ามาร กิเลสมารคือความอยากได้ของเฮาอันหนึ่งเห็นบ่ ขันธมารเนี่ย กิขะขันธมารมะมัจจุราชมาร พิธิ อภิสังขารมารอันนี้เนี่ยความคิดเฮาเองได้ขวางเฮาเองว่านี่ เทวบุตรมารนี่เป็นที่มาของพวกลึกลับ คำว่ากิขมะพิธิมารทั้งห้า เพราะว่าความคิดเฮาไปบวกมันไปอยากได้มันเลยได้ช่องมันเลยมาในความคิด เปรียบเสมือนเฮาทอดสะพานไปท่อลำเลียงมันเข้ามาเฮ็ดให้เฮาใจร้อนกังวลกังวายได้บัดนี้ นั่นแหละ สมมุติว่าเฮาไปติดต่อการงานกับผู้นั้นผู้นี้แต่เจ้าของตั้งไว้แล้ว เลยมีคนเป็นคนมีอารมณ์เลยสูนเลยแตกก่อนเลยบ่ได้ตามนั้น จังซั่นแล้ว ถ้าบ่ได้ตามนี้สิสูนขึ้นโลด
สิวางใหม่ค่ะน้อย
เอาวางใหม่ตัวบ่วางใหม่จังได๋เท่าเดี๋ยวนี้ยังพันได้หยัง <laughs> เนาะ
มันขาดเนาะ
<laughs> ไปเฮ็ดก็เฮ็ดเพราะว่าอยากได้เฮ็ดคือว่าอยากได้หยังนี่ไง
เฮ็ดคือบ่อยากได้บ่คะเนาะคันยามเฮ็ดคือเจ้าบ่อยากได้มันได้เด้ค่ะน้อยได้ง่ายง่าย
เออ แม่ก็ฮู้จักอยู่ได้ล่ะก็ยังมาถามอยู่เนาะ
อังดื้อวะ
<laughs> ก็ฮู้จักอยู่
อ้าวไผสิถามบาดนี้
เจ้าถามหมด
ถาม
เออ
แม่
อืม
อยากได้หลายอย่างก็เลยเนาะ เพิ่นบอกเบิดแล้ว
ใจเย็นๆช้าหรือเร็วเฮาก็ต้องไปเด้เข้าใจว่าล่ะ ช้าอยู่หรือหรือเร็วก็สร้างเฮาก็ต้องตายจัก เป็นหยังเฮาคือบ่ควบคุมความคิดของเจ้าของคือมันไปสร้างภพสร้างชาติแหม เออบ่อยากได้หังได้มันสิเอามาแลกเองดอกจักบ่เฮ็ดคือคนบ่อยากได้นี่ ความอยากความความความรวยความได้ความมีมันสิมาแลกเฮาเองดอกแต่เฮาควบคุมสติเจ้าของเฮ็ดคือบ่อยากได้กับมันตัว คือหลวงพ่อเฮ็ดวัดเฮ็ดทุกอย่างอยู่นี่มันบ่ได้อยากได้เด้ล่ะ เออ มันมันมาจังซี่ก็มันคือจัง อยาก อยากให้เฮาใจร้อนอยากให้เฮาแสวงหาอยากเฮาอยากให้เฮาอยากได้ อยากให้เฮาเก็บอยากให้เฮาอวดอยากให้เฮาอ้างจักบ่ เฮาบ่เก็บเฮาบ่อวดเฮาบ่อ้างกูสิเฮ็ดเบิดอยู่นี่ล่ะแม่นบ่ล่ะจังซั่นแล้ว เฮ็ดบ่อยากได้ นั่นแหละจังซั่นแล้ว มันเขาสิเสนอนั่นเสนอนี่มาให้ในยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งบ่เอาจักอย่าง นี่ล่ะเครื่องล่อจักบ่ พวกเจ้า มันมีแต่อยากได้ <laughs> มันล่อให้พวกเจ้าใจร้อนรู้จักบ่ เออเขาสิเอาอันตำแหน่งนั่นตำแหน่งนี้มาให้จังซี่ บ่เอาจักอย่าง ค้านว่าจังซี่แหละก็แล้วเลย <laughs> มีแต่จั่งซั้นอีหลีนี่แหล้ว
ข้าน้อยอยากบวชนะคะ
บ่ได้ยากดอกบวชซื่อๆบวชอยู่ในใจ <laughs> เออ
ก็อยากบวชแบบโกนหัวบวชเลย
โอ้ ได้จักมื้อเนาะพวกอัน <laughs> มาอยู่เบิ่งซะก่อนตัว อยู่ไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อยแล้วเออมันสิค่อยว่างค่อยคลายค่อยจางออกเองดอก บวชหรือบ่บวชหรือบ่เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าใจเฮาบวชบัดนี้ ใจเฮาเข้าถึงขั้นว่าบ่ทำลายทำลายเบียดเบียนผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์แล้วบ่มีนิดหนึ่งหน่อยหนึ่งนั่นล่ะบวช บ่มีความคิดร้ายกับไผเลย
แต่ว่า อีกอย่างนี่ก็ยังไปถือมดดำมดแดง
เอออันนั้น
ก็ไปถือมันตายอยู่เนาะ
อันนั้นมันเป็น กรรมที่บ่ได้เจตนามันบ่บาปดอกอันนั้น อันใดที่มันเป็นบาปคือเฮาตั้งใจไปเฮ็ด เออตบยุงสิตั้งใจ แต่ธรรมดาธรรมชาติมันเฮานั่นน่ะเฮาเฮ็ดไปจังซี่มันถือมันตายก็สร้างมันตัวบ่ไปคิดหาตัว
ก็จังซั่นล่ะค่ะน้อยว่า คันบ่บวชคือสิถือศีลห้าบ่ได้ดอก ยังไปตบยุงไปอันนี้อยู่ยังไปถูกมดดำมดแดงตาย
<laughs> เออมันบ่บาปดอกตาเฮาบ่ได้ตั้งใจตั้งเจตนา
บ่ได้ตั้งใจนะ เพิ่นให้
กาเจตนาเป็นตัวกรรมคือพวกตั้งใจคิดนี่แหละเขาเอิ้นตัวกรรมเห็นว่าตั้งใจคิดว่าเฮ็ดจังซี่กูสิได้อันนี้ นี่ก็เป็นกรรมทั้งในรู้จักว่านี่ กรรมทั้งใจเฮาล่ะนี่ เออเจตนาเป็นตัวกรรมเจตนานั่นแหละเรียกว่ากรรมอันพวกบ่ได้เจตนามันเลยเป็นดอก
อันบางบางเทื่อคันมดกัดจังซี่ก็ ก็จับมันออกอยู่เจ้าค่ะ
เออก็ถ้ามันออก
แต่แต่บางเทื่อมันจับว่าทันพี่ๆมันตายก่อน <laughs> ตัวมันตายก่อน
<laughs> มันเป็นธรรมดาอันนั้น มันเป็นปฏิกิริยาเอฟเฟกต์จักว่า <laughs> แหละเฮาบ่ได้ตั้งใจอิหยังมันมันก็บ่เป็นหยังดอกตัวนั้นน่ะ ว่าหาแต่บวชดอกว่าตั้งแต่ นี่มาอยู่คือเขานี่เบิ่งซะก่อนตัว
ค่ะว่าสิมาอยู่เจ้าค่ะแต่ตอนนี้ยัง
อืม เอามื้อนี้เลยบ่
บ่เจ้าค่ะ
เอ้ยเห็นว่านั่นเห็นว่านั่นอยากบวชนั่นน่ะเอามื้อนี้เด้อ มาเบิ่งก่อนเบิ่งเด้อ
ข้าน้อยว่าสิมามื้อ สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดน่ะเจ้าค่ะ
เออ
สิสิมามื้อนั้นสิมาเฮ็ดสังฆทานเฮ็ดหยังแล้วก็ว่า
มื้องานประจำนะ
เออมาก็มาอยู่
สิมาปฏิบัติเนาะ
อืม
มื้อนี้บ่ได้เตรียมหยังมาเลย
เอาบางหันเขาว่าอยากบวชว่าสิเอาเดี๋ยวนี้เห็นบ่นั่นบ่กล้าเห็นบ่นั่น <laughs> เป็นจั่งซั้นแล้ว
ฮอดมื้อนั้นคนหลายแท้ๆเด้บ่มีหม้องอันนั้นเด้
พระเจ้าต้องมาก่อนมันบ่มีหม้องฮอดสินั่ง
เออต้องมาก่อนจักสองสามมื้อเลยค่ะบ่มีหม้องอยู่เด้
คนมันล้น ออกไปเบิดทีบ
ค่ะ
บ่มีหม้องอยู่แล้วแผ่นดินนี่
มีหม้องอยู่เด้ค่ะ
แต่
บ่มีบัตรคิวบ่ค่ะ
บ่บ่มีดอก
เดือนเดือนเจ็ดเนาะค่ะอาจารย์ที่มาทำเดือนเจ็ดเป็นงานประจำพระอาจารย์กับพระสวดมนต์
ฮะ เออให้เพิ่นไปพุ่นก่อนก็ได้ดอก
มีปริวาส
เออให้คุยกับพวกนั้นก่อนก็ได้เขา หมู่หลวงพี่อยู่หั่นมีบ่ซั่น
คนหัวลุก
ให้เพิ่น มีพระอยู่หั่นต้อนรับเพิ่นบ่ซั่น
ได้ค่ะ
พวกนี้เฮ็ดเป็นเบิดแล้วบ่แม่นบ่นี่
โดยขน้อย
เฮ็ดเป็นเบิดแล้วเนาะสุดนี่แม่คือคุ้นๆอยู่นี่แหม
ยัง ขน้อยมาแต่สปป
อ๋อ
มาแต่ลาว
เพิ่นมาแต่ลาวค่ะ
ที่พักอยู่บ่นี่
พระมามามาฮอดวานนี่สิพักอยู่วันวันที่ห้าจะกลับ
โอ้สิ
พักอยู่นี่แม่นบ่คะ
สิพักนอนอยู่นี่เนาะ
โดยโดย
เออบ่เป็นหยังพวกสิพักอยู่นี่เดี๋ยวให้ไปฝึกกับอัน ไอ้พวกอยู่ศาลาหลังน้อยนั่นนั่นเออพวกเจ้าไปหา พักผ่อนอาบน้ำ ไปไปกุฏิที่เขาจัดให้ซะ เออแล้วเฮาไปฝึกอยู่พุ่น เอออยู่ไสก็สร้าง เสมอกันกับข่อยเบิดข่อยฮักคือกันเบิด เออฮักเบิดทอกันเบิดได้อยู่นี่ถ้าสร้างก็ก็สร้างทอกัน <laughs> เพิ่นเด้อ ไปไปหาหม่องปงพัก เดี๋ยวจักหน่อยเขาสิพากันนั่นสนทนาธรรม ในในหลังนั่นแหละหลังน้อยๆเคยเบิ่งบ่ เออมีอยู่สามคนเดียวกันพวกอันหีเขี้ยวอันนั้นรู้จักบ่ล่ะ <laughs>
คือการ กำหนด
กำหนดหยัง
กำหนดจิตแบบ มันเคยแบบ อ่า มัน
จะเว้ายากหลายมันบ่แม่นกำหนดจิต
<laughs> เป็นยังไงอาจารย์
รู้แค่ลมหายใจเข้ารู้แค่ลมหายใจออกมันก็เป็นตัวนี้เอง
ค่ะ พอมันมาแล้วมันจะ
มันก็นึบๆอยู่นี่เองดอกเออ เฮ็ดแค่นั้นบ่ต้องกำหนดจิตเจิดอิหยังดอก ทำความรู้สึกตัวหายใจเข้าหายใจออกแค่เหลือบเหลือบตาลงไปมันก็เป็นมันก็มานึบๆอยู่นี่เฮ็ดอยู่แค่นี้อันใดที่มันนิ่มๆนุ่มๆอยู่มื้อนี้ได้แล้วก็เออมื้อนี้กูพอละ
แล้วมันก็ออก
เออเดี๋ยวจะไปทำงานต่อ บัดนี้เฮ็ดไปเรื่อยๆทั้งๆที่ทำงานมันก็เป็นเด้บัดนี้ การปฏิบัติธรรมกับการทำงานก็เป็นหนึ่งเดียวกันได้บ่แม่นว่าเฮาสิมานั่งหยุดเฮ็ด บ่แล้วก็บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นเวลา สมาธิคือการทำจิตให้ตั้งมั่นในความสงบ คำว่าสงบสงบจากการคิด บ่แม่นสงบทางกายดอกกายมันทำงานอยู่ก็ทำไปแต่ว่าใจมันบ่คิดพุ่นบ่คิดพี หรือว่ามันอยู่ต่อหน้างานทำงานจังมีประสิทธิภาพอยู่ในต่อหน้างานเจ้าของเฮ็ดนี่แหม อันนี้คนทำงานพุ่นความคิดอยู่หม้องอื่นพุ่นเนาะ นี่แหละมันบ่ได้หม้องนี้เดี๋ยวนี้ คนบ่รู้จักว่าสมาธิเป็นแปลว่าหยัง เออเข้าใจว่ามันนั่งหลับตากึ่งมึงอยู่เข้มข้นอิหยังอยู่หั่น มันนั่งหลับตาซื่อๆแต่ความคิดมันอยู่นำผู้อื่นพุ่น คิดถึงผู้นั้นคิดฮอดผู้นี้สั่งอีนั่นสั่งบักห่านี่อยู่หั่นเนาะ เพิ่นว่าไปจังซั่น ผู้นั้นล่ะเจ้าของเป็นเด้จังอยากหัวนั่น แม่นบ่
แม่น
โอ้ย
ว่าร่างอยู่นี่จิตใจสร้างผู้นั้นสร้างผู้นี้แม่นอีหลี
นั่งหลับตาสั่งผู้นั้นสั่งผู้นี้โอ้ย ทำท่าเฮ็ดขึมอยู่หั่นเลย
ถามอะไรไหม
อืม เฮ็ดเป็นหรือยังแต่เฮ็ดบ่เป็นก็ซ้ำอีกตัว เอาเอาทั้งเบิดอยู่นี่ผู้ใดว่าทันเป็นน่ะ อันผู้นี้สิมาอยู่บ่
เมื่อครับ
เออฝึกเอา
ครับ
เออ ฟัง เฮาสิเหลือบตาลงไปเบิ่งปลายจมูกเฮานี่
ครับ
เฮาสิรู้ลมเข้า ผู้มีคำบริกรรมก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธอยู่แค่นั้นบ่ต้องคิดอย่างอื่นเด้อ
ครับ
แล้วถ้าสังเกตความรู้สึกหนึ่งมันสิเป็นนึบๆอยู่แล้วบางคนก็เกิดนี้บางคนเกิดระหว่างนี้บางคนก็เกิดอยู่พี่เลย สิเป็นน่วงน่วงน่วงหรือหยู่ๆเขาก็ว่าไป หรือนิ่มหรือ เสียวๆก็ว่าไป ภาษาความรู้สึกของแต่ละคน แล้วเฮ็ดเลยบ่ต้องตั้งท่าตั้งทางหยังนั่งเล่นๆจังซั่นล่ะนั่งเฮ็ดอยู่จังซั่นล่ะ เจ้าก็นั่งค้ำใจอยู่หั่นแหละเหลือบตาลงไป นั่งสำบายเด้อนั่นก็เลย นั่งเหลือบตาลงไปเบื้องปลายจมูกหายใจเข้าหายใจออกเข้าออกเข้าออกเดี๋ยวมันก็เป็น
วิญญาณ
เดี๋ยวมันก็เป็นมันเป็นเราเองเพราะว่า สติคือความคิดของเฮานั่นอยู่กับลมเข้าอยู่กับลมออก
ครับ
เฮาบ่ได้ไปคิดพูนคิดพีแล้วก็บ่ได้คิดอย่างไรมันเป็นมันเป็นเราเอง แค่นี้แต่เฮ็ดเป็นแล้วจังนำไปเฮ็ดได้ทุกการทุกงานทุก ทุกท่า
ครับ
บ่แม่นมานั่งหลับตาเอามือเฮ็ดกันอยู่จังซี่ดอก
อ๋อ
เอาเฮ็ดไปจะหลับตาถ้าหลับตามันบ่เกิด ความรู้สึกนี่สิบ่เกิดเด้อถ้าหลับตานั่นน่ะ มันสิเป็นจังไม คือมันสิขนลุกอ้าวนี่คือหยังนอนี่คือหยังนอ เฮาต้องการจิตตั้งมั่นในความสงบทั้งๆที่มืนตา
อืม
เฮาถ้าหลับตามันความคิดหลาย
อืม
มืนตาโลด บัดนี้เฮาจังคอยเฮ็ดทั้งหลับตาเฮ็ดทั้งมืนตาตัวบัดมีเวลาเฮ็ดหลับตาเฮ็ดแน่ แต่มันคิดมากก็มืนตาเฮ็ดเอาตัว สลับกันคือเพิ่นเดินจงกรมมันก็เดินรักษา ลมหายใจนี่แหละ รู้สึกตัวทั่วพร้อมทุกขณะทั้งที่ยืนเดินนั่งนอนนั่นเอง เรียกว่าสมาธิคือจิตตั้งมั่นในความสงบสงบนี่คือบ่ไปคิดถึงถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเขาหยุดความคิด
อืม
หยุดกิริยาจิตความคิดบ่ให้ไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของอันเป็นอดีตและอนาคต ให้รู้อยู่ในปัจจุบันแค่รู้ลมเข้ารู้ลมออกเดี๋ยวอย่างอื่นๆมันจะเป็นมาเอาเอง พอเฮาวางจิตเป็นกลางบ่ได้อุเบกขาบ่เป็นมันเลยบ่เห็นหยังบ่เลยบ่รู้หยัง
จิตตั้งมั่นอยู่ที่ว่าพุทโธลมเข้าลมเข้าลมออก
นั่นแหละ เออเข้าออกเข้าออกนี่ตัวนึงสิเกิดนี่ดอกเด้อ
ครับ อย่างอื่นไปคิดตัดตัดอะไร
อืมบ่ต้องไปตัดมันดอกกิเลสมันสิตัดเอาเองดอก
อย่าไปคิด ครับ
เฮามีหน้าที่รู้ไปกับมันเอาเองดอกอย่าเพิ่งตัด
ครับครับ
เอาฝึกฝึก ผู้ให้เป็นแล้วมันก็ง่ายหั่นตัว
อืม
ผู้นี้เคยมาอยู่
จ้ะหนูมารอบหนึ่ง
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เฮ็ดได้อยู่จ้ะกลับไปเฮ็ดอยู่พุ่นก็ได้
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นคือจั่งอั่นลมลมดันอยู่ใต้กะโหลกข้างล่าง
อืม
จ้ะมันสิเป็นคือจั่งลมลมพองอยู่ใต้กะโหลกข้างล่าง
อืมอืม โอ้คือเก่งของเขาลึกสอบตัวนั้น
ถ้าหนูมาเว้าให้พี่ลุงฟังว่าหนูมีอาการ
ถูกต้องแล้วเออนั่นแหละ แหละเฮามีหน้าที่รู้
แต่ว่าห่าลางเทื่อบ่ได้คิดหยัง
เอา มันก็เป็น
มา จ้ะมา
อืม
ก็ก็รู้ว่ามาแล้วก็นั่งมึง
ถูกต้อง
สักพักมันก็หลุดออกไป
ก็รู้ว่ามันไป
จ้ะไปแล้วก็ว่าเอ้า
กลับมาลม
มาลงจ้ะแต่ว่าบัดยามสิขึ้นก็ก็จะว่ารู้สึกว่ามันขึ้น
ถูกต้องแล้ว อืมอืมถูกต้องแล้วนั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ
ทำงานไปมันก็เป็นได้บัด
จ้ะ
นั่นแหละมันบ่ได้ว่านั่งเพ่ง
ถ้าลางเทื่อบ่ได้คิดหยังคือหลวงพ่อเว้า
อืม
มันก็มา
มันหยุดคิดแต่มันสิเป็นทันทีเลยนี่แหละจิตเป็นกลางเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันบ่คิดเลยเอิ้นว่ากลางกลาง
จ้ะ จนห่าลางเทื่อมันงงว่า บ่ได้คิดแล้วก็บ่บ่ได้บ่ได้ปฏิบัติทางลมทำไมขึ้น
อืม
เออแต่ว่าก็จ้องเบิ่งเจ้าของอยู่ดู๋ดู๋
นี่แหละ เออ บัดนี้ได้เข้าใจว่า มันบ่ได้เกี่ยวกับ ว่าสิจับอะไรหนึ่งดอกเกี่ยวกับความไม่คิด
จ้ะ
แค่เหลือบตาเบิ่งอัน เจ้าของเองขึ้นรถ ขับรถปึ๊บเป็นรถ
กับ จ้ะกับเบิ่งฟังหลวงพ่อเว้าเช้าแลงแล้วก็
นั่นแหละ
อันนี้ดู๋ดู๋เอาแต่ว่าอยู่นี่น่ะนิ่งกว่าอยู่ข้างนอก
<laughs> นี่มันหลวงพ่อด่าเด้หลวงพ่อ
จ้ะ
<laughs> มันเลยบ่กล้าคิดจังว่า
อยู่นี่นิ่งก็อยู่ข้างนอกแต่อยู่ข้างนอกความเพลินมันหลาย
นิ่งแล้ว มันหลายแนวหลอก
จ้ะมันก็เลยดึงเจ้าของได้ทีละคราวแล้วก็ไป
นั่นแหละนั่นแหละจังนี่แหละถึงบอกว่าในสุดท้ายแล้วเราต้องพึ่งตนเองเด้
จ้ะ
เออ อยู่นี่อาจสิ หลายๆคนในหมู่กัลยาณมิตร เขาก็เว้าแต่ทางธรรมเนาะ เออแต่อยู่อยู่ใกล้หลวงพ่อจังซี่ ถ้าอันนั้นอันนี้ทางเทื่อหลวงพ่อก็เว้าด่าไปโลดก็มี คือคือคิดอันใดขึ้นมาทางเทื่อเพิ่นก็ด่าโลดเฮาก็เลยย้านจักว่าล่ะ
แต่ว่าห่าลางเทื่อนั่งฟังหลวงพ่อก็ไห้
เออ
จ้ะไห้ญ้อนว่ามันมันตื้นขึ้นจ้ะ
มันถูกจักว่ามันถูกเจ้าของมันรับมันยอม
จ้ะ
นั่นแหละมันยอม นั่นแหละในสุดท้ายแล้วพึ่งตนเองเห็นบ่
ว่าหั้งฟังหั้งละละวางแล้วก็บ่อยาก
มันละเอาเองดอก
จ้ะจ้ะมันสิเป็นจั่งซั้น
เออความว่านี่ เวลาอันใดที่มันเข้ามามีความรู้สึกนึบๆอยู่ในตัวเองทั้งในก็ตามทั้งในระหว่างกลางหน้าผากหรือเข้าในลึกสมองพี่ก็ตาม นั่นล่ะมันละจักว่าเป็นแบบนั้นง่ายๆนึงเด้ เฮาไปฟังมานะเฮาคิดผิดแล้วละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาจังซั่นจังซี่ เออ มันยังมีความสงสัยอยู่อันแนวนั้นน่ะ อันนี้ละแบบบ่รู้สึก พูดหยังเลยกับไผเลยเนี่ยนั่นละละ ง่ายบ่ล่ะ ที่บอกว่าละหนึ่งคือไม่มีความรู้สึกพอใจและไม่พอใจกับผู้ใดเลย เพราะว่าหนึ่งเฮาอยู่ในกายในกายคือลมหายใจมั่งอยู่ในเวทนาแห่งเวทนาอันเวทนาในเวทนาที่เป็นนั่น
จ้ะ
เออมันอยู่ในจิตในจิตเอ้ามึงคิดไปแล้วเนาะกลับมาลมปั๊บนี่เห็นบ่สติควบคุม
จ้ะอันนั้นหนูเป็นดูตอนอยู่ข้างนอก
อืมอืม
เออว่าคิด
นี่แหละมันเริ่มมันเริ่มพึ่งตนเองได้นี่
รู้ จ้ะมันสิรู้เจ้าของอยู่ดู๋ดู๋
อืม เป็นแล้วบ่ มีผู้ใดเป็นบ่ อันว่ามันมาฟังเขาเด้ สมาธิพวกนี้สมาธิแล้วแต่มัน เขายุ่งยางยุ่งยางอยู่เขาก็ตั้งมั่นเลยเด้ เป็นแล้วบ่หรืออยากเมื่อ อยากเมื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
นะคะ
เออไปสั่นอยากเมื่อหลาย
พาเพิ่นเข้ามากราบพระอาจารย์นำมาซั่นหลวงพ่อบ่ทัน
เอออยากมากก็จังมาใหม่ก็ได้ดอก
ค่ะเดี๋ยวให้เพิ่นพากันมาบ่บ่เคยมาค่ะข้างหลังบ่เคยมาเพิ่นพาเข้ามานี่ล่ะค่ะน้อยเจ้าค่ะ
เออ อยากมาก็จังมาตัวอยากมาพัก
เจ้าค่ะ
สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดจังมาอีกก็ได้
เจ้าค่ะ
มาพักมาเฮ็ดมาฝึกนำเขานั่นแหละ
เจ้าค่ะ
เอาไป
ติดตามในช่อง YouTube
ติดตามก็สร้างเราไปเว้าพื้นคนคือเก่า เออไป
ตาบอกอยู่บ่อยู่อ่ะ
เฮ็ดบ่ทันได้ค่ะ ยังเบาพื้น
อืม
ศักดิ์สิทธิ์มากๆจ้ะ ขนาดอยู่ระยองก็ได้ มาจากระยองเลยอาจารย์
โอ้
โอ้ย
เราอยากมา
นี่อั่นที่พักที่บ้านแพมาทางอั่นโซลาร์เซลล์จ้ะ
หืม เออเออ
คนร่วมหนูก็ถวายบุญร่วมให้หลวงพ่อได้สร้างต่อไปด้วยจ้ะ
เออสาธุ
เออคือจังเราบอก
แต่ข้อยจะไปหยังดอกภาษาจังซี่ก็กินแต่ข้าว เขาบ่อยากได้คือผู้นี้ดอก
ให้หลวงพ่อสร้าง
อยากได้อยู่เด้ค่ะ
สร้างให้ทางธรรมให้คน
อยากได้ก็เอาในหูดัง เจ้าบ่ได้ยินบ่อยู่ในหูดัง
มาแม่ก่อนเนี่ยพูดสิพาเฮา อะไรจักที่สุด
ไป เฮ็ดเอาในหูดังนี่อิหยังก็เลย